สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักคำพื้นฐาน คำพื้นฐานที่นักเรียนควรรู้จักเพิ่มเติมมีคำอะไรบ้าง วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนะคะ คำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ล้อ ลออลอ ไม้โทล้อ ล้อม ลออมอลอม ไม้โทล้อม ลอย ลออยอลอย ล่า ลออาลา ไม้เอกล่า ล่าง ลออางอลาง ไม้เอกล่าง ลาด ลออาดอลาด ลาน ลออานอลาน ล้าน ลออานอลาน ไม้โทล้าน ลิ้นจี่ ลออินอลิน ไม้โทลิ้น จออีจี ไม้เอกจี่ ลิ้นจี่ เลีย ลอเอียเลีย นักเรียนทุกคนมาอ่านทบทวนคำพื้นฐานไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ล้อ ล้อม ลอย ล่า ล่าง ลาด ลาน ล้าน ลิ้นจี่ เลีย สำหรับการเรียนเรื่องคำพื้นฐานก็จบลงแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนคงจะได้รู้จักคำใหม่ๆจากการเรียนนะคะ ไว้พบกับคุณครูได้ใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ